ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับมาจะได้ไม่ช้าครับ วันนี้น่าจะทำงานกันเยอะนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็รถ 1.9 นะครับอุด EGR ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมถอดสายหลอกออกนะครับ เพื่อให้เป็นเดิมๆโรงงานนะครับ เพื่อจะให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ว่ารถเดิมๆที่อุด EGR ไปแล้วเนี่ยนะครับ มอเตอร์มันทำงานอยู่แบบไหนนะครับ และเราใส่สายหลอกไปเนี่ย มันไปสั่งให้วาล์วเนี่ย มันไม่ดึงเข้าดึงออกจริงไหมนะครับ ก็เลยจะมาไลฟ์สดให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าพอเราอุดไปแล้ว อันนี้อุดหัวท้ายนะครับ ดูนะครับ สำคัญคือตำแหน่งนี้นะครับ ขาดพลาดไม่ได้เลยนะครับ แผ่นแรกเลยนะครับ แล้วก็แผ่นที่2ตรงตูดมอเตอร์นะครับ นี่นะครับคันนี้อุดไปประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ ก็นานแล้วครับ อ่ะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูระบบ EGR มันทำงานแบบไหนนะครับ สตาร์ทเลยครับ อันนี้รถไม่ได้ใส่สายหลอก เป็นรถเดิมไม่ได้ remap นะครับ อุด EGR อย่างเดียวนะครับ 1.9 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gen 1 Gen 2 อุด EGR ไฟไม่โชว์นะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับนะครับรถที่อุด EGR แล้วนะครับ ไม่ได้ใส่สายหลอกเห็นวาล์วมันดึงค้างไหมครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้วาล์วมันดึงค้างอยู่นะครับ ปกติมันจะต้องดันปิดอยู่ด้านใน แต่ตอนนี้มันดึงค้างเลยนะครับ ถ้าเราไปเช็คค่าที่เครื่องมือนะครับ มันจะฟ้องเลยนะครับ ว่ามันจะเปิด 100% เดี๋ยวลองไปดูที่เครื่องมือนะครับ ว่ามันเปิด100จริงไหม เนี่ยครับพอเรามาดูที่เครื่องมือนะครับ ค่า EGR เนี่ยมันจะเปิด100เลย ซึ่งเขาเรียกว่าวาล์วค้าง พอเราอุด EGR ไปปุ๊บวาล์วมันจะเปิดค้าง 100% เลยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพอเราดับเครื่องปุ๊บนะครับ วาล์วตัวนี้นะครับ มันจะชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกนะครับ อันนี้คือรถเดิมอุด EGR อย่างเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นข้อมูลนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่เพิ่งมีรถก็ดีนะครับ มีรถใหม่ๆก็ดีนะครับ จะได้มาดูนะครับว่าอุด EGR ทำไมนะครับ อุดเพื่ออะไร และสายหลอก แอร์โฟร์ ที่ร้านphutshopเนี่ยใส่เพื่ออะไรนะครับ ลูกค้าทุกท่านจะได้รู้หลักการทำงานจริงๆของมันนะครับ จะได้ไม่ไปหลงงมงายนะครับ กับการโฆษณาที่ว่าใส่สายหลอกและรถแรงขึ้นนะครับ ที่ร้านนี้ใส่ประโยชน์ของมันคือหยุดมอเตอร์ EGR นะครับ หลักความเป็นจริงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ มาจ่อที่วาล์วนะครับ เดี๋ยวพอเราดับเครื่องปุ๊บวาล์วมันจะชักเข้าชักออกนะครับ นั่นคือเราอุดไปปุ๊บนะครับ ไม่มีสายหลอกมอเตอร์มันทำงานปกติเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือวาล์วมันจะค้างนะครับ ดับเครื่อง ดูนะครับ เห็นไหมครับชักเข้าชักออก มันจะชักเข้าชักออก3ทีอันนี้เขาเรียกว่าระบบมอเตอร์ EGR เนี่ยมันยังทำงานอยู่นะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านนะครับที่ถามเข้ามาแล้วก็บางคอมเมนต์บางกลุ่มนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องไปใส่นะครับ อุด EGR แล้วสายหลอกไม่ต้องไปใส่นะครับกรณีนะครับผมจะบอกให้ฟังว่ากรณีที่เราจะไม่ใส่สายหลอกหรือไม่อยากใส่นะครับหรือกลัวใส่แล้วไม่เห็นผลนะครับมันจะมีอยู่2กรณีที่เราสามารถยกเลิกได้นะครับกรณีที่1ถ้าเราอุด EGR ไปแล้วเรากลัวอนาคตมอเตอร์มันจะช็อตนะครับ remap ปิดโค้ดนะครับยกเลิกระบบอันนี้นะครับเป็นวิธีที่1นะครับในกลุ่มรถซิ่งรถ remap นะครับหรือรถใช้งานก็ได้เขาก็นิยมกันนะครับในกรณีที่2นะครับกรณีนี้นะครับถ้าเราเข้าใจจริงๆเนี่ยการใส่สายหลอกแอร์โฟเหมือนการจูน remap คล้ายๆนะครับคล้ายๆการจูน remap เพราะว่าใส่ไปแล้วปุ๊บ วาล์วเนี่ยมันจะปิดแบบนี้นะครับมันจะไม่ดึงออกมานะครับมันจะปิดแบบนี้จะไม่มีการดึงออกมาเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใส่สายหลอกไปแล้วมันจะดึงออกมาไหมดับเครื่องมันจะชักขึ้นชักลงไหมนะครับอันนี้คือหลักความเป็นจริงนะครับของการใส่สายหลอกแอร์โฟใส่เพื่อหยุดการทำงานของมอเตอร์ EGR เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกนะครับที่ทำให้เห็นนะครับเพราะว่าปกติลูกค้าที่มาหน้าร้านเราจะใช้มอนเตอร์เกตในการจับค่าให้ดูก่อนและหลังใส่แค่นั้นนะครับอันนี้เพื่อความมั่นใจให้เห็นสดๆที่ตัวรถกันเลยนะครับเอารถยอดฮิตเลย 1.9 เนี่ยครับยอดฮิตเลยนะครับเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งผมเจอเยอะมากที่มาอุดนะครับอ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์ ดูใกล้ๆนะครับวาล์วไม่มีการเปิดออกมานะครับ พอเราใส่สายหลอกแอร์โฟไปปุ๊บนะครับอากาศเนี่ยที่มันผ่านไอดีเนี่ยมันเย็นขึ้นมันโดนหลอกว่าเย็นขึ้นนะครับวาล์วมันจะปิดอัตโนมัติเลย เห็นไหมครับไม่มีการดึงออกมานะครับไม่มีการชัก วาล์วทำงานปกตินะครับไม่ค้างอย่างเมื่อกี้แล้วนะครับเพราะว่าเราอุดแล้วไม่ใส่สายหลอกวาล์วมันจะค้างออกมาถ้ารถใช้งานหนักๆนะครับใช้งานทุกวันนะครับอุด EGR ไปในอนาคตมันก็มีผลนะครับอาจทำให้ช็อตได้นะครับเพราะว่าการอุด EGR มันไม่ได้ทำให้มอเตอร์พังวันนี้พรุ่งนี้แต่อนาคตมีพังแน่นอนนะครับและสายหลอกแอร์โฟราคาหลักร้อยเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์นะครับเพราะราคามันเบาเพราะมอเตอร์ตัวหนึ่งเปลี่ยนเนี่ยครับมันหลายพันนะครับ ในส่วนของพวก D-Max นะครับที่เป็นตัว 2.5 3.0 ก็เหมือนกันนะครับหลักการทำงานเนี่ยเหมือน 1.9 เดียเลยนะครับใส่สายหลอกใส่เพื่อหยุดการทำงานของมอเตอร์เข้าใจตรงกันนะครับตอนนี้เราไปดูที่เกจนะครับ หลังจากติดตั้งไป อันนี้ทางทฤษฎีด้วยนะครับแล้วก็ทางปฏิบัติจริงด้วยนะครับปฏิบัติจริงให้ดูไปแล้วว่าวาล์วมันไม่ค้างแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูที่ทฤษฎีก็คือใช้เครื่องมือเนี่ยสแกนที่กล่อง ECU ดูค่ามันเลยนะครับ EGR เห็นไหมครับ เมื่อกี้เปิด100นะครับก็คือวาล์วค้างอยู่ที่ 100% นะครับสำหรับรถที่อุดไม่มีสาย Air 4 พอใส่สายหลอก Air 4 ไปนะครับเป็นศูนย์ทันทีนะครับ มันได้สั่งหยุดการทำงานของมอเตอร์แล้วนะครับไป และเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าดับเครื่องก็ไม่มีการชักขึ้นชักลงนะครับเอากล้องจ่อมาที่วาล์วครับดับเครื่องครับ เป็นไงครับนิ่ง นิ่งๆเลยนะครับไม่มีการชักขึ้นชักลงอันนี้นะครับคือการยืนยันหนึ่งอย่างนะครับว่าการใส่สายหลอกแอร์โฟร์ของร้านphutshopนั้นสายทุกเส้นทำงานจริงนะครับเพราะเรา test กัน 1.9 เลยตรงนะครับใส่ไปทำงานจริงเห็นผลทุกเส้นไม่ได้ใส่และแรงนะครับที่ไหนบอกใส่และแรงอย่าไปซื้อนะครับเสียเงินฟรีฟังและเข้าใจตรงกันด้วยว่าใส่แล้วมันหยุดมอเตอร์นะครับรถทุกคันนะครับพอเราอุด EGR ไป ใส่สายหลอกแอร์โฟร์ไปนะครับระบบการเผาไหม้การจุดระเบิดมันจะดีกว่าเดิมมันทำให้รถขับลื่นขึ้น smooth ขึ้นนะครับต่อเกียร์ก็ดีกว่าเก่าไม่ได้ทำให้แรงขึ้นนะครับจุดระเบิดดีขึ้นเผาไหม้ดีขึ้นเพราะเขม่าไอเสียมันไม่มาจุดระเบิดร่วมแล้วนะครับอากาศที่ผ่านไอดีเข้าไปมันก็สะอาดนี่คือผลดีนะครับของการอุด EGR ใส่สายหลอกผลเสียคือทำลายมลพิษแค่นั้นครับสั้นๆเลยนะครับมีแค่นั้นนะครับก็ง่ายๆเลยคือรักโลกก็ไม่ต้องอุดนะครับถ้ารักเครื่องยนต์รักรถอุดไว้ครับเราไม่ได้ใช้5ปีนะครับรถคันหนึ่งเราใช้กันเป็น10ปีเอาเครื่องยนต์สะอาดไว้ครับสำหรับคนที่รักรถรักเครื่องยนต์รีบอุดนะครับตามนี้นะครับส่วนลูกค้านะครับ ที่ ไม่ต้องการนะครับไม่อยากให้มอเตอร์มันทำงานเลยไม่อยากให้มอเตอร์เนี่ยมันแบบอยากจะถอดออกจะรื้อเรามีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ากล่องยกเลิกมอเตอร์ EGR สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากไป map นะครับไม่อยาก remap แต่อยากยกมอเตอร์ออกหรือไม่อยากใช้มอเตอร์และอยากปลดปลั๊กออกนะครับเราใส่ตัวนี้นะครับคู่กันก็คือสายหลอก Air 4นะครับกับกล่องยกเลิกมอเตอร์นะครับตัวนี้ใส่คู่กันยกมอเตอร์ออกได้เลยหรือนะครับไม่ต้องใช้มันได้เลยวิธีการใส่นะครับ ว่าหลายๆท่านจะงงว่าเอ๊ะยกเลิกยังไงล่ะ ตัวนี้คือมอเตอร์ติดรถนะครับเราก็ดึงปลั๊กเซ็นเซอร์นะครับที่กล่อง ECU มันควบคุมอยู่เราดึงออกมา นี่นะครับพอดึงออกมาจะเป็นแบบนี้อันนี้คือการยกเลิกคือถอดทิ้งนะครับเอากล่องแทนมอเตอร์ใส่เข้าไป นี่ครับคือใครนะครับที่อุด EGR นะครับแบบแผ่นสีมานะครับอยากจะยกมอเตอร์ออกสามารถทำได้นะครับใส่ตัวนี้แทนนะครับหรือลูกค้าที่มีปัญหานะครับมอเตอร์ EGR พังนะครับไฟโชว์เข้า safe mode ใส่ตัวนี้ได้เหมือนกันใส่ชุดนี้เราไม่ต้องซื้อมอเตอร์เปลี่ยนนะครับของ D-Max เก่าก็มีนะครับ D-Max เก่านะครับยูโร1 2 3นะครับก็สามารถทำได้ยกมอเตอร์ออกได้เลยแล้วใส่กล่องนั้นควบคุมแทนนะครับราคาก็1,000 กว่าบาทเองนะครับถูกกว่าที่เราจะไปซื้อมอเตอร์นะครับเพราะว่ามอเตอร์พังเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยหลายพันแน่นอนนะครับครึ่งหมื่นขึ้นแน่นอนครับ นะเข้าใจตรงกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ต่อเลยระบบ EGR นะครับ มันทำงานแบบนี้ทุกคนก็เข้าใจแล้วนะครับ พอรถสตาร์ทชึ่งจุดระเบิดเรียบร้อยเนี่ยรถที่ไม่ได้อุดนะครับ รอบเดินเบาเนี่ยแทบทุกคันนะครับ มันจะเอาไอเสียมาเผาไหม้ใหม่พูดง่ายๆเลยคือในรอบต่ำรอบเครื่องยนต์ต่ำเนี่ยระบบไอเสียพวกนี้ครับมันจะหมุนเวียนนะครับ เข้าท่อร่วมไอดีไปจุดระเบิด ซึ่งนะครับทำให้อนาคตเนี่ยหัวฉีดเราตันได้นะครับ ก็เลยจำเป็นว่าจะต้องมีการถอดหัวฉีดล้างนะครับ อันนี้รถที่ไม่ได้อุดนะครับ ลูกก้านท่อหรือแม้แต่กระทั่งนะครับน้ำมันเครื่องนะครับที่อยู่ข้างในมันก็จะดำจากคราบเขม่าพวกนี้นะครับ แต่พอเราอุดไปแล้วนะครับไอดีสะอาดขึ้นนะครับ อากาศนะครับมันป้อนเข้าไปสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4เนี่ยไปจุดระเบิดดีขึ้นนะครับ ซึ่งผลดีเครื่องยนต์เราจะไม่โทรมนะครับ หัวฉีดเราไม่ตัน นี่คือผลดีแน่นอนนะครับ รีบอุดนะครับ มันดีต่อรถนะครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของสายหลอกนะครับ ก็จบ EGR จบนะครับอ๋ออีกนิดนึงหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์สดที่แล้วนะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วสายหลอกของphutshopเนี่ยมันต่างจากที่อื่นยังไง เพราะว่าเห็นขายกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะครับ ต่างข้อแรกนะครับ ข้อที่ 1 ความต่างนะครับ ผม test กับรถโดยตรงนะครับ test กับรถนะครับ ไม่ได้ว่ารับมาแล้วเอามาขายมั่วซั่ว test ก่อนว่ามันได้คุณสมบัติอะไรนะครับ ไม่มีการพูดครับ ไม่มีการมั่วนะครับ ว่าใส่และแรงอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่ดันรางยกหัวฉีดนะครับ มันแค่ทำให้อากาศมันต่ำนะครับ อุณหภูมิมันต่ำนะครับ การจุดระเบิดมันเลยดีกว่าเก่านะครับ นิดนึงนะครับสำคัญสำคัญใส่เนี่ยคือหยุด EGR อันนี้สำคัญนะครับ สายหลอกร้านphutshopนะครับ ทุกเส้นนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ไอสายที่ตัดไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ คือเราจะค่อมไว้ตรงนี้ คือจริงๆอ่ะแพงอ่ะมันแพงพวกปลั๊กนะครับ เพราะว่าเกรดวัสดุเนี่ยมันแพงนะครับ ไอพวกตัว R ตัวอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยแพงหรอกนะครับ แต่เราใช้วัสดุที่ดีอยากให้ลูกค้าใช้นานๆนะครับ สายหลอกของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเป็นแบบนี้เราก็จะมาใส่กล่องนะครับ อัดกาวไว้นะครับ เพื่อทับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยใส่กล่องอัดกาว ก็ดูแล้วก็ไม่ต้องไปแกะนะครับ เพราะว่าผมก็ทำให้ดูทุกไลฟ์อยู่แล้วนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ไม่มีการหลอกลวงนะครับ ที่นี่ขายคือจริงใจอยู่แล้วทุกไลฟ์ผมก็แกะให้ดูอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปแกะเองหรอกมันใช้ได้จริงนะครับ หรือเพื่อนๆทางบ้านสั่งไปกลัวใช้ไม่ได้ผลก็เข้าอู่เลยครับ อู่ไหนก็ได้ทั่วประเทศนะครับ เข้าไปเราเสียเขาสัก100บอกพี่เช็คให้หน่อย EGR ผมปิดจริงไหมเนี่ยผมใส่สายหลอกมา อันนี้เราก็สามารถทำเองได้ไม่ต้องกลัวโดนใครหลอกนะครับ และที่นี่นะครับเปิดมานานแล้วมีตัวตนนะครับ มาได้นะครับลูกค้าสามารถมาได้ นะครับ ตอนนี้เรามาพูดเรื่องระบายไอกันจบแล้วนะครับ ในเรื่องของระบบ EGR นะครับ สายหลอก Air 4 นะครับสองคู่นี้ทำไมถึงต้องใส่ร่วมกัน กรณีที่เราไม่อยากใส่สายหลอก remap ปิดโค้ดจบเราก็ไม่ต้องใส่สายหลอกนะครับ เพราะว่าสายหลอก Air 4 มันช่วยในเรื่องของไฟโชว์ EGR ได้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ระบายไอ เรามาดูคันนี้นะครับ คันนี้ใส่ระบายไอไปนะครับ ใส่ไปแล้วเนี่ยผลดีนะครับ ผลดีคือพวกคราบนะครับคราบไอระบายต่างๆ มันจะไม่วิ่งไปปะทะ คือของเดิมของมันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบท่อก่อน ของเดิมของมันมันจะดูดอย่างนี้ พอรถจุดระเบิดตุ้มความร้อนได้ที่การเผาไหม้ในห้องเครื่องมันมีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยระบายไอเนี่ยมันจะพุ่งออกทางนี้มานะครับเทอร์โบมันจะดูดปื๊ดดูตามนิ้วนะครับเทอร์โบมันจะดูดปื๊ดและไอ้น้ำมันระบายไอเนี่ยมันไปไหนนะครับมันดูดปะทะกับใบเทอร์โบนะครับปะทะกับใบหน้าเรานะครับ ซึ่ง ดีหรือไม่ดี มันไม่ได้มีผลดีนะครับ เพราะว่าใบเทอร์โบเราเนี่ยรอบหมุนเนี่ยครับรอบมันเร็วนะครับ และระบายไอไปปะทะเนี่ยนะครับ ถามว่าเกิดการสึกหรอของเทอร์โบไหมมันต้องมีแน่นอนมันไม่ดีแน่นอนครับ และก็ตามท่ออินเตอร์นะครับ มันก็จะมีแต่พวกระบายไอพวกเนี้ยเข้าไปปะปนทำให้มันเลอะเทอะนะครับ ลองไปดูนะครับว่ารถที่ไม่ได้ปล่อยระบายไอ แกะปากเทอร์โบดูนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่ามีน้ำมันเนี่ยโอ้โหแบบขะเลยนะครับ แล้วก็ตามท่ออินเตอร์เนี่ยก็จะขะเลย เรามาดูคันนี้นะครับที่ผมแกะไว้นะครับ ก็คือเนี่ยพอเราไม่ได้ปล่อยระบายไอนะครับเนี่ยน้ำมันตัวเนี้ยครับที่มันดูดเข้ามาที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นน้ำมันอย่างนี้ แล้วมันก็ไปปะทะนะครับปะทะกับใบเทอร์โบเรานะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีผลดีอะไรเลยนะครับไอตัวน้ำมันที่มันเลี้ยงแกนเทอร์โบมันมีของมันอยู่แล้วมันอยู่คนละส่วนกันนะครับ แต่น้ำมันตัวเนี้ยดูดเข้ามาปะทะโดยตรงนะครับ พอเราปล่อยออกไปนะครับใบเทอร์โบเราก็สะอาดนะครับ ลดการสึกหรอของใบเทอร์โบนะครับ ตามท่ออินเตอร์เนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะไม่มีเขม่าสะสมนะครับ จะไม่มีพวกคราบน้ำมันสะสมนะครับ ซึ่งทำให้ลิ้นปี่ผีเสื้อเราก็ไม่สกปรกด้วยนะครับ นี่คือข้อดีนะครับของการปล่อยระบายไอนะครับสำหรับวิธีเช็คนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามว่ารถผมวิ่ง 3 0 0 0 0 4 0 0 0 0 โลแล้วเนี่ยสมควรปล่อยระบายไหมนะครับ เราเช็คอย่างนี้นะครับ สายเดิมมันจะต่อแบบนี้ แบบนี้นะครับ เราปลดตรงนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ เราดูเลยว่าไอระบายกับควันเนี่ย ควันที่เกิดจากไอระบายเนี่ยมันเยอะแค่ไหน ถ้ามันเยอะมากนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ถ้ามันเยอะมากแนะนำให้ใส่ถังดักไอ นะครับ แต่ถ้ามันน้อยๆนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เราไม่ต้องไปใส่ถังดักไอ เราปล่อยไอระบายทิ้งได้เลยนะครับ เพราะควันตัวนี้มันระเหยไวมาก มองไม่เห็นนะครับ มันเป็นควันขาวๆมองไม่เห็นนะครับ ก็คือมี 2 ประเด็นนะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากจะปล่อยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายข้อดีมันมีอยู่นะครับ ข้อเสียมันไม่มีนะครับ วันนี้นะครับก็ 2 เรื่องนะครับที่เรามาไลฟ์กันนะครับ ก็ยังไงฝากนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสำหรับข้อมูลนี้ระบบ EGR สาย แอร์โฟร์ ใส่เพื่ออะไร ระบายไอทำไมนะครับมอเตอร์มันทำงานแบบไหน วันนี้เคลียร์แล้วนะครับ ก็ให้ไว้เป็นความรู้อีกหนึ่งอย่าง ยังไงก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ